ไงครับทุกคน ผมเจ้าจอมเอง วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับวันป่าชายเลนแห่งชาติกันครับ เรามาดูกันเลยดีกว่า วันป่าชายเลนแห่งชาติ ตรงกับวันที่ 10 พฤษภาคมของทุกปี คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้วันที่ 10 พฤษภาคม เป็นวันป่าชายเลนแห่งชาติ เพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของป่าชายเลน การกำหนดวันดังกล่าวสืบเนื่องมาจากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2534 ที่ทรงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันอนุรักษ์และดูแลป่าชายเลนนั่นเอง